นิ้วชี้เนี่ยประมาณร้อยลูกโอ้อย่างเงี้ยต้องแต่งออกพี่
ครับ
อย่างเงี้ยต้องหักออกเลย
ครับที่มานะครับประสบการณ์ก็ผมจะใช้ ใช้ขึ้นทางใบ
ความสำคัญในเรื่องสะสมเนี่ยพี่ให้ความสำคัญอยู่
ครับ
แล้วผลก็ออกมาก็คือ
ได้เกือบทุกปีตัวนี้ผมผ่าดอกของอาจารย์นะเนี่ย
อ๋อ
ผ่าดอก แพทริกกับโอโรดี้
ฉะนั้นถ้าใครไม่ให้ความสนใจไม่ให้ความสำคัญของการสะสมตาดอกมันก็จะดกปีเว้นปีเพราะมันพักน้อยไงพี่
ครับ ครับผม ยิงคนตอนคนมาซื้อจะลงนะ เข้ามาดูทุกอาทิตย์
ครับ
เนี่ยวันที่ยี่สิบก็เข้ามาจองเอาละวางมาจำ
พอมันได้แดดเนี่ยต้นไม้มันสังเคราะห์แสง
ครับ
สร้างแป้งสร้างน้ำตาลมากขึ้น ไอเนี่ยคือเกิดใหม่มันเยอะกว่าไง
ครับ
สีใหม่ที่มันเกิดเนี่ย
ครับ
เนี่ยเห็นไหมไอ้สีสีเก่าๆเหลือเป็นจุดเล็กๆดูครับ ทุกต้นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสวนใหญ่กัน
ครับผม ผมเดินชินแล้วเนาะ แต่ถ้าคนไม่เดินนี่เหมือนเหมือนเหมือนมันกว้างมากอะ ตอนแรกผมว่าจะไม่ได้อะฝั่งใหญ่นี่นะ
อืม
ไม่น่าเชื่อมา
ปีที่แล้วมันดกมาก
หมูดกมากแถวนี้อาจารย์ รูปไปหมดแล้วนี่นะ
อืม
แล้วสะสมอาหารไม่ทันไงเพราะว่า เพราะว่าช่วงเก็บมันปลายด้วยกว่าจะเก็บเสร็จ แต่ออกมา โชว์มันงามดี มันเป็นพวงเป็นพวงดีครับ เนี่ยมันจะเป็นพวงเงี้ย อันนี้แจะนี่
นี่ต้นเนี้ย
ครับ
สวย
เนี่ยแถวนี้ปีแล้วมันติดตกมาก เนี่ย ไปสลับกับทางต้นใหญ่ ตอนแรกปีที่แล้วต้นใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยติด
ถูกข้างหลังโอ้โหดกมากเลยพี่
ครับ ตกตรงในนี้ครับต้นใหญ่ปีนี้ แล้วสวย นี่อาจารย์มันมาเด้อ แล้วขึ้นเร็วด้วยนะขึ้นเบอร์เร็วขนาดอะ ผมยังไม่ได้มีเวลามาหักทิ้งเลยนะนี่นะ
อืม
เนี่ย
ต้องแต่งให้มันนิดนึง
เนี่ยอันนี้
เออนั่นแหละเอาออก
ครับ ผมยังไม่ได้แต่งวันนั้นผมแต่งข้างล่างได้หน่อยเดียว
อืม
มันเยอะไป
พอไหมยังก็ เอาละ ครับพี่เปียกที่พี่เปียกมีประสบการณ์หลายปีแล้วก็ในฐานะที่ทำดกได้เกือบทุกปีเนี่ย
ครับผม ครับ
พี่เปียกให้ความสำคัญอะไรยังไงบ้างครับ
เกือบทุกขั้นตอนนะครับผม
ครับผม
ตั้งแต่เตรียมต้นครับทำใบนะครับผม
ฮะฮะ
ทำใบก็ต้องทำใบให้สวยทำใบให้พร้อมครับผมก่อนที่จะทำสาร
อืมอืมอืม ครับผม
ครับต้องเตรียมต้นให้สวย
อืม
ครับ ตั้งแต่ ทำใบทำใบผมก็ใช้ของอาจารย์ก็ตัวไฮเดรตนะครับตัวไฮเดรต
ให้เดทครับผม
โกลิสแล้วก็จีร้อยสามตัวครับผม
กี่ร้อยฮะ
บางทีผมก็ใส่ตัวโอโรดี้เข้าไปด้วย
อ๋อเพื่อให้ใบมันใหญ่ให้ใบมันสวย
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดก็สิบห้าสิบสองสิบเจ็ด
ใช่ครับผม
ครับผม
พอทำ จะทำที่มานะครับประสบการณ์ก็ผมจะใช้ ใช้ขึ้นทางใบ
อ๋อฉีดสาร
ครับฉีดสารทางใบอย่างเดียวผมไม่ลงดินครับ
ท่านผู้ชม ครับผม
ผมจะไม่ลงดิน ครับผม
การลงดินเนี่ยจะทำให้ต้นลำไยเว้นปีเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้น
ครับ
นะแต่ของพี่วินัยนี่ฉีดทางใบอย่างเดียว
ครับผมขึ้นขึ้นใบอย่างเดียว
แล้วเห็น เห็นว่าไม่ได้ใช้สูงแบบชาวบ้านแถวทางเหนือ
ครับ
ใช้สารแค่
ผม ใช้อยู่ใช้สารอยู่สี่ขีด
สีขีดเองต่อน้ำสองร้อยลิตรนะฮะครับผมแล้วก็
ครับสี่ ใช่ครับสี่ขีดแล้วก็ไทโอยูเรีย
ครับ
สี่ขีด
อ่า
ครับแล้วก็สิบห้าสองสิบเจ็ด
อ๋อฮะ
สี่ขีดเหมือนกัน
อ๋อสิบห้าสองสิบเจ็ดมาใช้ช่วงช่วงขึ้นสาร
ครับขึ้นสาร
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับผมเพราะว่าการใช้
ครับผม
อ่อนๆเนี่ยเรายังสะสมตาดอกให้เขาได้อยู่ยังสะสมอาหารให้เขาได้อยู่
ครับ ครับผม
นะครับผม ถือว่าเยี่ยมมากแล้ว
ครับ
พี่ของพี่ในการออกดอกก็ออกทุกปี
ครับออกทุกปีครับปีนี้ช่อนี่ยาวเป็นศอก
ครับ ยาวไปต่อ
<laughs> ปีนี้ยาวมากครับ
ครับผม
ช่อยาวยาวสวยครับ
ครับ แล้วในเรื่องเปิดตาดอกอะไรล่ะฮะ
เปิดตาดอกครับผมจะใช้ เยนต้าของอาจารย์ครับ
อ๋อเย็นต้าครับผม
เยนต้าโคลิสแล้วก็
ครับผม
กี่ร้อย
กี่ร้อยฮะฮะ
ครับเหมือนกันสามตัว
ครับ ฮะ
ครับเปิดตาดอก
แล้วก็บำรุงดอกล่ะฮะ
บำรุงดอกผมจะใช้โฮโรดี้แพทริก
ครับผมอ๋อโอ้ตามเกณฑ์หมดเลย
ครับผม ครับตามสูตรเลยตามสูตรของอาจารย์เลยอะครับผม
ครับผมมาบำรุงผลเล็กตามลักษณะทรงยาวก็ใช้ลิตรลองฟิตโบน
ครับฟิตโบน ครับผม
แล้วก็ จี ร้อย
ครับผม
หรือ จี เซต จี ร้อยหรือ จี เซตไฮเดรตหรือไฟเบสนะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
แล้วก็พอลูกกลม
ลูกกลมก็ใช้จีร้อย
ครับผม
แล้วก็แพทริก
ครับผม
ครับใช้ตามสูตรของอาจารย์เลยอะ
แล้วฟูดไลท์สาหร่ายทะเลไหมฮะ
ใช้ทุกตัว
ทุกตัว
<laughs> ใช้ทุกตัว
<laughs> จนกระทั่งผลงานออกมาอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ครับผม ครับผม แล้วพี่คิดว่าในส่วนที่พี่คุยมาส่วนไหนสำคัญที่สุดฮะ
แทบทุกส่วนนะครับเราต้องต้องใส่ใจครับ
แทบทุกส่วนเลยนะฮะ ต้องต้องใส่ใจให้ความสำคัญนะฮะ
ครับ ผมนี่อยู่สวนทุกวัน
ฮะ แต่คนที่ไม่ค่อยใส่ใจก็คือการสะสมแต่รู้สึกพี่เปียกให้ความ ให้ความ สำคัญของการสะสมตาดอกมากครับ
ครับผมจะสะสมนี่ผมทำทุกขั้นตอนครับ
ครับ ครับ
ต้องต้องให้ได้เพราะถ้าเราขาดช่วงใดช่วงหนึ่งมันจะผลงานจะออกมาไม่ดี
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ครับ ต้องต้องให้ให้ตรงเป๊ะครับ
ครับครับครับ
ต้องให้ได้สูตร พอได้สูตรมันก็จะออกมาเงี้ยทุกปีครับผม
ครับ ครับผม
ครับ อะไรทีเนี้ย
อย่างเงี้ยจำได้เลยพี่
อืม
มีเทียบแท่งเนี่ย
อย่างนี้ป่ะ
คือใบมันเยอะจริงอ่ะแต่ที่มันมันไม่เลี้ยงคนอื่นนะใบอ่ะมันของมันของมันก็เลี้ยงของมันยกเว้นที่มันอยู่ในกิ่งมันสามารถขอ
อืม
ขอพิเศษได้พวกเนี้ย
อืม ใหญ่ตอนนั้นปีแล้ว <laughs> ปีที่อาจารย์มาที่เฮียมันขึ้นมาตรงนี้ที่มันถ่ายนี้
อ๋อ
ยังไม่ชนกันเลยนะ
เออ
<laughs> ปีก่อนเนาะอาจารย์เนาะ เนี่ยที่มายืนกันตรงนี้
แล้วเหมือนพี่จะเลี้ยงผึ้งโพรงด้วยหรือเปล่า
ครับ เอาผมมันมัน จิ้งจกมันเยอะอาจารย์
อ๋อจิ้งจกมันมากิน
ครับพอเข้าเข้าได้สักเป็นรังหน่อยก็ไปแล้ว
กินเลย
ครับจิ้งจกมันกวน
มากเลยพี่
ดก
อืม
ดกมาก เนี่ย ทำไวไม่ทัน ปีแล้วมันดกจัด
อ๋อ
เนี่ย ใบขึ้นมาหน่อยเดียวเองเนี่ย
อืม
<laughs> ใบขึ้นมานิดเดียวก็ยัง ติดขนาดนี้ เนี่ยตัวนี้ผมผ่าดอกของอาจารย์นะเนี่ย
อ๋อ
ผ่าดอก แพทริกกับโอโรดี้
อ๋อ
ผ่ารอบเดียว
เลยติดเสมอเลยรุ่นเดียวกันเลย
ครับรุ่นเดียวกัน ติด ฝั่งนี้จะติดเสมอรุ่นเดียวกันเยอะ
ครับ
เนี่ยเป็นปั้นเป็นปั้นเลยครับ
เป็นปั้นเลยฮะ
อันนี้เป็นปั้น นี่ลูกเสมอดีครับ
ครับ
นี่อาจารย์โอ้ต้นนี้เนี่ย
ดกมาก
ดก
สวยงามมากพี่
ดก
ถ้าต้นไม้พี่เริ่มชนกันนะพี่อย่าไปตัดกิ่งล่าง แล้วก็อย่าโละไอ้พวกที่กิ่งแข็งแรงพวกเนี้ยพี่ต้องต่อไปพี่ต้องเลี้ยงตำแหน่งพวกเนี้ยพี่ต้องเลี้ยงนะ
อ๋อ อ๋อ
พอพี่เลี้ยงต่อไปพี่เจาะกระโดงแล้วพวกนี้ก็จะแข็งแรงขึ้นมา
อ๋อ
แล้วพี่สามารถเนี่ย สมมติว่าพี่จะเลี้ยงกิ่งนี้เนาะกิ่งนี้มันชน
ครับ
ใช้กรรไกรดึงนะฮะ ให้มันสนิทพอมันสนิทแล้วมันจะไม่แตก
ครับ
แต่ถ้าพี่ตัดด้วนเนี่ยมันจะแตก
อ๋อ
มันก็ไปอีก
ครับ
ครับ ต้องพยายามตัดให้ใกล้ใกล้กิ่งที่เราเลี้ยง ครับ
ครับ
ต้นมันจะไม่ชนกันร้อยปีพี่ก็ไม่ต้องไปปลูกใหม่
อ๋อ
เนี่ยกิ่งเนี้ยพี่ต้องเลี้ยงแล้วนะฮะ
เลี้ยงกิ่งไหนครับอาจารย์อ๋อเลี้ยงกิ่งนี้
ครับ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่พอถึงเวลาก็โละออก เนี่ยกิ่งเนี้ยต้องเลี้ยงจริงๆพวกเนี้ยพี่ต้องไว้ในกิ่งเนี้ย
ใช่ อ๋อ
เนี่ย ไว้เวลาเวลา มันชนกันเราสามารถล่นล่นได้โดยไม่ต้องใช้วิธีทำสาแบบที่เขาตัดด้วนๆอย่างนั้นไม่ได้
ครับครับครับ
ครับ
อ๋อใช้กิ่งแทนนะครับอาจารย์
ครับใช้กิ่งใช้กิ่งแทนกิ่งเล็กกว่าแทนนะ
ครับครับ
เนี่ยตำแหน่งพวกนี้พี่ต้องไว้แหละ
อ๋อ
เนี่ยถ้าตำแหน่งตัวนี้ออกมาเนี่ยสวยมากพี่สามารถล่นได้เลย
ครับครับ
ครับแต่ปีหน้าก็แตกฮะแต่มันยังไม่ไม่หุ้มยังแตกอยู่
ครับ ครับ
แล้วมันจะแตกหนึ่งหรือสองถ้าถ้าชิดแต่ถ้าถ้ามันยาวมันจะแตกเยอะ
ครับ
เหมือนกับต้นต้นไม้ที่เขาต้องการให้เป่าอ่ะไม้ป่า
ครับ
เขาต้องตัดให้เรียบ พอเรียบแล้วแผลมันจะมันจะ มันจะปิดสนิทแล้วมันไม่แตก
ครับ
ครับ
<laughs> ตัวเหนื่อยอยู่นี้ ขึ้นเร็วฝั่งนี้นะ อาจจะขึ้นเร็วอยู่
ฮะ
ตก
โหอย่างเงี้ยต้องแต่งออกพี่
ครับ
อย่างเงี้ยต้องหักออกเลย
ครับ นี่ได้เดี๋ยวเสร็จฝั่งนู้นก็กลับข้ามมาแต่งละ เอากรรไกรหนีบหนีบหนีบ
กันไกลหนีฮะ
ครับ
แต่ลำไยตรงที่ว่ามันมันกิ่งมันไม่ไม่เหนียวเหมือนพันธุ์อื่น
ครับ ให้เหลือเนี่ยแต่
เออ
อันนี้ก็ต้อง
ถ้าเราเหลือไว้กิ่งกิ่งหลักเนี่ยปีหน้าจะสวยมากเลยเป็นลำใหญ่
อืม ครับ
คือผมมีหลักอย่างนี้นะพี่ ถ้านิ้วก้อยเนี่ย เลี้ยงได้ประมาณหกสิบลูก
อ๋อ
นิ้วชี้เนี่ยประมาณร้อยลูก หัวแม่มือนี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
นี้ถ้าเราเรามาดูกิ่งใหญ่หัวแม่มือเนี่ยพี่จะดูหัวแม่มือเนี่ย อันนี้แค่นิ้วชี้นะพี่
ครับ
ไอ้กิ่งเนี้ย เลี้ยงได้ร้อยลูกก็หมายถึงว่าช่อนี้ร้อยไอ้ช่อนี้ห้าสิบช่อนี้ห้าสิบไม่ต้องแต่ง
ครับ ครับ
ไม่ต้องแต่งเลยเนี่ยเพราะว่าไอ้ไอ้เนี่ยนิ้วชี้เนี่ยเลี้ยงได้ร้อยลูก อันนี้คือนิ้วชี้ไง
ครับ
อ่าแล้วมาแยกเป็นสองกิ่งนี้
ครับ
อันนี้ถึงห้าสิบไหมน่าจะถึงใกล้เคียง
ถึงใจเย็น
อันนี้ก็ใกล้เคียงสี่สิบห้าสิบแหละพี่
ครับ ครับครับ
ก็พอดี
ครับผม
แปดสิบถึงร้อยพอดีฮะ
ครับ
แต่กิ่งไหนที่มันเล็ก มันช่อมันเล็กเนี่ยก็ต้องเอาออกเลยฮะ
ครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับวิธีการวัดไซส์เนี่ย ก็เป็นที่ถกเถียงกันเพราะว่าเราไม่เคยเห็นคนซื้อวัด เขามาถึงเขาก็ชี้เอาว่าเออ อันนี้ขึ้นเบอร์นะหรือไม่ขึ้นเบอร์แต่จริงๆเขามีกฎเกณฑ์อยู่นะฮะ แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ใช้ตัวนี้นะครับตัวฝาฝาลิโพหรือฝาไอ้คาราบาวนี่แหละฮะ อันนี้มันจะประมาณยี่สิบเจ็ด คือถ้าเกินยี่สิบเจ็ดเนี่ยแสดงว่าเบอร์หนึ่ง เขาเรียกเบอร์หนึ่งอ้วนด้วย ถ้าเบอร์หนึ่งผอมเนี่ยก็ประมาณยี่สิบเจ็ด อ่าทีนี้ ถ้ายัดไม่ลงเนี่ยแสดงว่าเบอร์หนึ่งอ้วน นะครับ ทีนี้เบอร์สองเนี่ยนั่นก็คือหมายถึงว่าต่ำกว่ายี่สิบเจ็ด ก็คือลูกที่มันเข้าหลวมๆเนี่ยเบอร์สอง นี่ยังเข้าไม่ค่อยได้นะเนี่ยเห็นไหมฮะ แต่อันเนี้ยไม่เข้าเลยอันนี้ก็คือเบอร์หนึ่ง ครับผม เนี่ย ยัดก็ไม่เข้า ฮะแต่ทีนี้ถ้าเขาวัดตามกฎเกณฑ์จริงๆเนี่ยพี่ เขาจะวัดอย่างนี้ พี่ถือให้นิดหนึ่ง สมมติว่าอันนี้นะฮะ เขาจะไม่วัดบ่าอย่างนี้ ถ้าบ่าอย่างนี้ยี่สิบเก้า มันเบอร์หนึ่งแบบเบอร์ ถ้าวัดข้าง ยี่สิบหกจุดสองเพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์เขาให้วัดจากขั้วถึงขั้วก็คือปิดออกมา แล้วก็วัดจากนี้ถึงนี้ อันนี้ก็ประมาณเบอร์สองฮะ เบอร์สองผอมอันเนี้ยเบอร์สองผอมก็ถือว่าขึ้นเบอร์แล้วเบอร์สองก็คือเวลากฎเกณฑ์เขาซื้อเนี่ยเบอร์สี่ต้องไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าเบอร์เบอร์สอง เบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์สามสองหนึ่งเนี่ยคือผ่านหมดขึ้นเบอร์หมดแต่เบอร์สี่ที่มันต่ำกว่ายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ฮะต่ำกว่ายี่สิบสี่นะฮะ จะต้องไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ยี่สิบสองอันนี้ไม่ขึ้น นะครับ อันนี้ตกไซส์อ้วนนะเนี่ย <laughs> ครับผม ใช้ได้ไหมก็ ครับนี่นะฮะพี่เปียกโหเป็นช่อๆดีมากเลย อันนี้มันลูกเล็กกว่าเพราะว่า
ทำห่างกันครับผม
อ๋อ
ทำสวนใหญ่นี่ทำห่างจากสวนเล็ก
ส่วนเล็กทำก่อนกี่วันฮะ
เดือนหนึ่งครับผม
อ๋อ
ห่างกันเดือน
อืม
ครับผม
ผิวยังเป็นหนามเลยฮะนี่แสดงว่าเปลือกหนาแล้วก็ลูกใหญ่นะครับผม
ครับ
ประมาณจุดเจ็ด จุดเจ็ด มันจะไม่ค่อยหนาสักเท่าไหร่พี่เพราะว่ามันพี่ยังไม่ได้แต่งช่อมันดกดกมากเลย
ครับ
ผมจำได้ว่าแปลงต้นใหญ่พี่เนี่ยผมมาถ่ายปีนั้นดกมาก
ครับ
แล้วปีที่แล้วพี่ก็ยังชวนผมยังดกอยู่
ดก
ชวนผมมาถ่ายผมไม่มีเวลา
ครับ
ฮะ แล้ว ก็เลยมาปีนี้
ครับ
ดกอีกแล้ว
ดกอีกแล้ว ดกอีกครับ
<laughs> ครับ
ดกแล้วเป็นช่อ
ครับ
ยังไม่ได้แต่งช่อเลยครับเนี่ยเดี๋ยวรอทำสวนเล็กเสร็จก็จะแต่งเริ่มมาแต่งช่อ
ครับ ครับ จริงๆครับท่านผู้ชมลำไยเขตภาคเหนือเนี่ยไม่ว่าเชียงใหม่หรือเชียงรายหรือจังหวัดใกล้เคียงนะฮะ เขาจะเลี้ยงลูกทั้งหมดเจ็ดเดือนครึ่งถูกไหมฮะ
ครับเจ็ดเดือนครึ่ง
ครับเขาจะมีเวลาพักแค่สี่เดือนครึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ให้ความสนใจไม่ให้ความสำคัญของการสะสมตาดอกมันก็จะดกปีเว้นปีเพราะมันพักน้อยไงพี่
ครับ ครับผม
มันสะสมมาน้อย
ครับ
ฮะ แต่ของพี่นี่เท่ากับว่าความสำคัญในเรื่องสะสมเนี่ยพี่ให้ความสำคัญอยู่
ครับ
แล้วผลก็ออกมาก็คือ
ได้เกือบทุกปี
ได้ทุกปี <laughs> ครับผม
ผม
ครับสุดท้ายนี้พี่เปี๊ยกมีอะไรฝากท่านผู้ชมที่เป็น ชาวสวนในเขตภาคเหนือหรือเขตภาคอื่นก็ได้ครับ
ครับผม ก็ฝากครับชาวสวนลำไยนะครับ ก็ต้องใส่ใจครับผม
ถูกต้อง
ครับต้องใส่ใจกับ
ครับ
การทำลำไยของเราครับผมถ้าเราสนใจใส่ใจกับมันก็จะได้ผลผลิตทุกปีครับผมครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับขอบคุณพี่เปี๊ยกมากสวัสดีครับ
ครับครับผม ไปหนึ่งเหลือห้า
เหลือห้า
ต้นเอาไว้กิน
มีหน้าออกดอกแล้วพี่บอกผม
ครับ
ผมจะแนะนำให้เอาลิตเตอร์บิ๊ก บวกกับโอโดดี้ด้วยแพทริกด้วยก็ดีฉีดผ่าผ่ากากบาท
อ๋อ ฉีดนี้
เหนือใต้
อ๋อ
เหนือใต้ออกตก ฉีดแถบเดียวนะพี่ฉีดขึ้นไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ไปต่อฝั่งนู้นตอนดอกบาน
ครับ
ครับพี่ แล้วพี่จะได้เป็นโอ้ไม่พอ เหมือนมีแมลงเจาะด้วย พวกนี้ต้องเด็ดทิ้ง
หมอนทองหรือเปล่า
อืมน่าจะแมงวันทอง
หมอนทอง
แต่แมงวันทองไม่ค่อยเสียหายเยอะฮะ
หลัง
อืม มันแตก ข้างหัวมันดก คนละใหญ่มันเลยแตกเอาตรงไหนก็
มันทิ้ง
ตรงไหนดีพี่วินัยตรงแถวนู้นที่ว่าสวยๆอ่ะ ไป
กด record เอาไว้กดปิดให้หน่อยกดข้างบน แล้วค่อย record ใหม่จะเริ่มค่อย record